Are you down for this? If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be fair, I want you instead.
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อจิ๊กซอว์ครับ
ชื่อจตุรพัฒน์เบต้าครับ
อยู่มอะไรคะ
ม.1/2ครับ
ม.1/2ครับ
ชอบเรียนวิชาอะไรคะ
ชอบเรียนพละครับ
พละก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เจคอบครับ
อยู่มอะไรคะ
ม.1/1ครับ
ชอบวิชาอะไรคะ
คณิตศาสตร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะผัดข้าวค่ะ เอยค่ะ อยู่มไหนคะม.1/1ม.1/1ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดคะพละค่ะ อังกฤษค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
อันปันค่ะ
อยู่มไหนคะ
ม.1/1ค่ะ
ชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เอแคร์ค่ะ
อยู่มไหนคะ
ม.1/1ค่ะ
ชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะ
วิทยาศาสตร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนักสือครับ
อยู่มอะไรครับ
อยู่ม.1/1ครับ
ชอบเรียนวิชาอะไรที่สุดครับ
ศิลป์ครับ
อะไรนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออนันต์ฮอฟฟู
ชอบเรียนวิชาอะไรที่สุดครับ
คณิตครับ
อยู่มอะไรครับ
ม.1ครับฟู
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อฮิวโก้ครับ
อยู่มอะไรครับ
ม.1ครับ
ชอบเรียนวิชาอะไรที่สุดครับ
คณิตศาสตร์ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อข้าวหอมค่ะ
อยู่มอะไรคะ
อยู่ม.2ค่ะ
ชอบวิชาอะไรคะ
ชอบคณิตศาสตร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเพชรครับ
อยู่มอะไรครับ
ม.2ครับผม
ชอบเรียนวิชาอะไรที่สุดครับ
คณิตศาสตร์ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออัญชันค่ะ
อยู่มไหนคะ
ม.2ค่ะ
ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดคะ
ชอบเรียนวิทย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปลายฝนค่ะ
อยู่มไหนคะ
3/1ค่ะ
ชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะ
ชอบดนตรีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อภูย่าค่ะ
อยู่มไหนคะ
อยู่ม.2/1
ชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะ
ชอบวิชาคณิตค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโต้ครับ
อยู่มอะไรครับ
ม.3/2ครับ
ชอบเรียนวิชาอะไรที่สุดครับ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ภาษาไทยครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนมครับ
อยู่มไหนคะ
อยู่ม.3/1
ชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะ
ชอบวิชาศิลปะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิงค์ครับ
เป้ยเป้ยค่ะ พี่อยู่มอะไรครับ
ม.3
ม.3ค่ะ พี่ชอบวิชาอะไรที่สุดครับ
อังกฤษกับพละ
วิชาดนตรีค่ะ ขอบคุณครับครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเติบครับ
ชื่อโชกุนครับ
อยู่มอะไรครับ
ม.3ครับ ม.3/2ครับ
ชอบเรียนวิชาอะไรที่สุดครับ
วิทยาศาสตร์ครับ คณิตศาสตร์ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกลลี่ค่ะ
อยู่มไหนคะ
อยู่ม.3ค่ะ
ชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะ
ชอบวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ข้อมูลวิชาที่ชอบ
1ข้อมูลที่ได้รับนะคะ รับมาจากสอบถามสัมภาษณ์บุคลากรภายในโรงเรียนเพื่อนำมาทำสถิติค่ะ
วิชาที่ได้จากการสัมภาษณ์ก็จะมี วิชาภาษาไทย วิชาพละ วิชาศิลปะ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาดนตรีค่ะ
นี่คือข้อมูลกราฟแท่งค่ะ โดยดนตรีจะมี2คน พละจะมี4คน คณิตศาสตร์จะมี9คน ภาษาอังกฤษจะมี3คน วิทยาศาสตร์จะมี3คน และศิลปะจะมี2คนค่ะ
No need to be fair, I want you instead.